ครับนี่แหละครับช่างอ้อนบาร์เบอร์ครับเพราะว่า มีสายไฟมันล้มทับบ้านช่างอ้อนครับ แล้วผมให้ตำบลอบต.ดงใหญ่ อบต.ดงใหญ่ แจ้งให้มาช่วยตัดต้นไม้ครับ โดยใช้รถนี้ครับมาครับ ครับนี่ครับคือเจ้าหน้าที่ ขับรถมา เพื่อที่จะมาตัดต้นไม้ให้ช่างอ้อนครับ เพราะว่ามันอันตรายมากเพราะว่ามันอยู่กับเสาไฟ สายไฟขาดผมก็เลยต้องตัดออก
ทำยังไงถึงเอ็งถอดไฟได้ก่อน
อันนี้ เขาพอใช้ได้อยู่ครับอันนี้คือคนประสานงานให้มาช่วยครับ ครับอันนี้คือเจ้าของบ้าน ต้องให้ช่วยสมทบเท่าไหร่บอกมา
นะคนนี้เขาว่านี่ค่ะนะกับ
คนหญิงแอล เอาประมาณกี่ร้อยดี
ตาเลี้ยงดูดากาแฟเรียบร้อย
ให้ไปซื้อมาเลี้ยงเขา
จ้าเดี๋ยวให้ก็ตัดไปเดี๋ยวให้
เดี๋ยวจะให้ตังค์เดี๋ยวจะให้ตังค์
ให้ก็ชุดหนึ่งก็ได้ ให้ก็จะชุดหนึ่ง
จ้าให้ชุดหนึ่งครับ ผมจะเลี้ยงอย่างดีเลยนะครับถ้าท่านทำให้ผมดี
ปีหนึ่งปีครับ
ครับตัดผมฟรี1 ปีครับ อันนี้แหละครับคือคนดีของประเทศคนดีของอบต.ครับ ช่วยประชาชนทุกรูปแบบ
ก็ถอดได้ตอนนี้บ้านนี้ไม่ได้ใช้ไฟก็ถอดเอาของถอดตรงนี้
ครับนี่ครับเขาถอดตรงนี้ครับ เนี่ยบอลเนี่ยเดี๋ยว สายเนี่ย
อันกลางอันกลางอันกลาง
ครับ
เดี๋ยวถอดของแกมันสายของหมู
เขาดูเป็นอยู่หรอก ครับอันนี้แหละครับคือการสามัคคีคือพลัง โดยใช้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เจ้าของบ้าน
อบตไปไหนเราอบตใส่เกียร์
กำลังมากำลังมา
นี่ครับ
ไอ้กุ้งไอ้กุ้งมาตัดถอดโคนต้นบานแกเลยเด้อ
ตัดออกหมดเลยครับไม่เป็นไรครับ
ที่ไหนละ ตอนฉันให้เขาแก่ซอยซอยไหวแล้วเองถอยกำจัดมัน
จ้าอย่างนั้นแหละเดี๋ยวกูเก็บเองให้แต่เขาเอาลงไว้ให้
เดี๋ยวใครอยากได้ฟืนไหนไง
เอาให้แค่เขาตัดออกเฉยๆครับ
ไม่ต้องลำบากเขา
ให้เขาซอยซอยลงมาแล้วแล้วก็ให้ตาออนไปทำเองค่ะ
ให้ซอยเขาซอยซอย
คนนี้เมื่อก่อนเป็นอะไรเนาะ เมื่อก่อนเป็นอะไรครับ
จริง ไม่จริงๆนะตาออนเป็นคนขายตอนจบเด็กตรงมาเนาะ
เนี่ยเก็ได้เลย
ให้มันออกมาบนกันแรงร่วมกันแรง
ตั้งแต่ยินเสียงแต่ฉันไม่แน่ใจอ่ะมันไป
มีดข่อยหายไม่รู้ใครเอามีดข่อยเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็เห็นอยู่ในนั้นแหละ
มันโยนลงมาเราว่าเอวเอาสุกแหละ
ถ้าจะพักแผ่นอีก
ก็โยนลงมาปล็อกเลยเว้ยเนาะ ครับ ครับเสร็จแล้วครับ วันนี้ผมให้มาช่วยแล้วนะ คุณเต๋านะฝากอะไรถึงคุณกุ้งไหมอะไรเสียหายมากน้อยแค่ไหนช่างอ้อนจะรับผิดชอบนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดี ครับอบตดงใหญ่มาช่วยผมครับ เพราะว่าต้นไม้ล้มทับทางครับ
นู่นไปถ่ายของกับของนั่นแหละของ
นี่ครับคุณ มันต้นไม้มันล้มทับผมครับ พอผมได้คนมาช่วยตัดอย่างดีเลยครับ ฉันก็ตัดออกมากินจิมดแล้วแหละ
ไปทางไหน
ครับ ครับนี่แหละครับคือ ต้นไม้ใหญ่ในบ้านมันไม่มีประโยชน์มันหล่นลงมาทับเลยครับเนี่ย โอ้โห มันทับอย่างแรงเลยดีว่าสารมันจะตัดสายไฟก็ขาด ครับเนี่ย สายไฟก็ขาด คุณยายเต๋าก็ช่วยตัดอย่างดี คนที่มาตัดนี่ก็ขอยืมบันไดด้วยนะครับ ผมก็จะตัดช่วยเหมือนกัน ครับ พัดลงมาเลยครับ ฮะ ทำพริกเกลือครับได้เลยครับ ครับนี่แหละครับคือคนสามัคคีชาวบ้านเรา ครับ ครับ ครับวันนี้เจ้าหน้าที่มาช่วยผมทำบ้านไม้ล่มทับอย่างดีเลยครับเนี่ย ครับ เพราะฉะนั้นท่านหัวหน้า มีความดีต่อหมู่13มากเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปผมจะให้เลือกมาเป็นนายกอบตดงใหญ่อีก ครับ อันนี้คือชื่อตั้มนะครับ ครับครับเพราะฉะนั้นขอบคุณเจ้าหน้าที่อบตตำบลดงใหญ่มากนะครับขอบคุณครับช่างอ้อนบาร์เบอร์ครับสวัสดีครับ